เพิ่นลงคลิปเขาจะหายว่าเข้าเจ้าของบ่เฮ็ด
ไว้เอาอยู่บ่
ก็รู้อยู่มันบุกินอยู่เลย
บ่ถามก็
กิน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  อันนี้
บ่
พริกน้ำยำเจ้าบักกินนะส้ม
เอ้ย
สรุปแล้วครับ
ไปไหวอยู่บนรถนี่ นักเลย
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับผม เราไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับวันนี้ครับอยู่ที่ ท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมครับผมวันนี้ครับ วันนี้ฤดูเก็บเกี่ยวนี้ บางคนก็เอาใช้รถเกี่ยวครับแต่ พี่ต่อยของเราครับใช้ คนเกี่ยวแล้วก็มีการ นวดข้าวตีข้าวครับผมมาตีข้าวช่วยพี่ต่อยครับวันนี้ครับผม เราจะไม่สีครับเพราะข้าววันนี้นิดเดียวเองครับประมาณ200-300 มัดครับผม ข้าวเรามีนิดเดียวครับเป็นข้าวเจ้าครับผม ตอนนี้พี่นายกำลัง บรรเลงอยู่คนเดียวครับ เจิมครับคนแรกครับเจิมคนแรก ข้าวมาเยอะครับวันนี้ข้าวมาเยอะ เราจะมาตีข้าวแล้วก็ทำอะไรกันกินครับโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าเปิดครับ สวยงามครับ
เอาก้อนเลยบ่
ก่อนเลยก็เจิมแรกคนแรกเลย เปิดซิงครับเปิดซิง ชอบเปิดซิง
นึกว่าเข้าหลวงเข้าหลายคนเนาะ เจ้าให้เดียวนึง เพิ่นลงคลิปเขาจะหายว่าเข้าเจ้าของบ่เฮ็ด
ไว้เอาอยู่บ่
ก็รู้อยู่มันบุกินอยู่เลย
บ่ถามก่อน
ถามมันยังมันรู้มันก็รู้ตั้งนานว่ามันบุกิน
โอ้ บางมือมัน ปกติอยู่กินเลย
เอาน้ำใส่ถุงเขาก็ ช่วยเครียด เดี๋ยวเขาไปไล่มันกันแหละ
แข่งกันนีบมือเข้าเลย พัดละสองมือมึงไปเลยที่บนลูกปากนั่น เละที่ตายแต่กรุงเทพ เพื่อจะเกิดมา วันนี้เก็ตว่าอยู่ เกิดมาเลยอยู่แต่กรุงเทพ
ของแท้เดิม
อย่างก็คือกัน
ความหมายเดียวกันแต่ครัวคนละอย่าง โอ้ฝรั่งมาตีซอยครับมัน <laughs> ได้ฝรั่งมาตีเข้าซอยโอ้มอยอยู่บ่
โอ้ไอไม่เคยติดข้าวเลย ไอมอยลาย
โอ้ตีมาตั้งนานก็นานแล้วพี่น้อง คือว่ามันน้อยนี่ทีแรก โอ้ย สมพอว่ามันน้อยแล้ว กองไส้มันเนาะ มากองเข้าไส้มันลุบ มันเป็นหลุมนะครับเนาะ เบิ้งคือมันน้อย
โอ้ยเมื่อยเด้
โอ้ยหนึ่งเหลือหลายอยู่นี่ บุแล้วจะเทื่อ แดดกันไล่เลยครับผม
นี่ก็ที่เอาดังไฟรอบสองมันอยู่ลุก
รถเลงอ่ะ
นี่ไปแผนกอาหารครับ
ไม่
ในครัวเราทำอะไรกินมื้อนี้
เกี่ยวเข้ามือ
ดังไฟรอบสองมันอยู่ลุก
แผนกกับข้าวเราเฮ็ดอย่างน้อยมื้อนี้
ยางซีน
อ๋อยังซิ ดู ในครัวจะมาหากินหน่อยครับในครัว พูดหน่อยครับ
เอาเลยค่ะ
บอกนะครับแม่ครัว อ๋อเป็นสีมักเนื้อย่าง บรรยากาศอยู่เทียงครับ มองลงไปอยู่เป็นทุ่งนา อันนี้เกี่ยวหมดแล้วครับ เหลือประมาณ 2-3 เจ้าครับยังไม่เกี่ยวครับผม ลมนิดเดียวครับโอ้ย ลมนิดเดียวก็มีแหง
มันบ่ท่วมปานใดดอกไอ้
เดี๋ยวค่อย
ได้ยินข่าวว่ามีสาวโพอรอบกาย
สอนแล้วครับจะเปิดช่องใหม่ครับ ฝรั่งพูดไทยคล่องครับผม
ตอนนี้เหลือประมาณ ค่อนหนึ่งเลยครับประมาณครึ่งหนึ่งครับกลายครึ่งมาแล้วครับ
เอาดิ วอท่าน
ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงเลยครับพี่น้อง ดวงตะวันตรงหัวเลยครับที่ตรงหัวเลยครับ 11:30โอ้ย
ไปไหน
ถ้าบอกแล้ว
แล้วนะ
ถ้าไม่เสร็จ
อีก
จะไม่กินข้าว
เอามันไง
ว่านี่นะ
บ่
ไม่เสร็จไม่ได้ครับวันนี้เพราะว่าผมเอาแยงผมจะเกี่ยวข้าวแล้ววันนี้ครับผม
ติด
จะเกี่ยวข้าวผมจะเกี่ยวข้าววันนี้ต้องเอาแยงไปต้องตีเสร็จต้องประกอบข้าว
ครับถ้าบอกแล้ว
เอาเบิ่งไว้สิติด
บอกแล้วจะมากินข้าวเที่ยงครับวันนี้ เอา
ไอ้เกียรติติดให้เบิ่งไว้เอาไหมเอา
หนึ่งสองให้เสียง
ว่าที่ฮอตรถอยู่บ่
เอา
เอา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เกือบ
โอ้ยบ่ฮอต
พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมตามที่สัญญาไว้ถ้าบ่เสร็จบ่กินข้าวเที่ยง
เสร็จแล้วครับผม จะกินข้าวเที่ยงครับตอนนี้ไม่รู้ว่ากับข้าวอะไรไม่รู้ครับผม
สวัสดีครับ
ดูเจ้าภาพ
เชื่อมาให้บักต่อยมึงดูมันให้
แผนกเก็บมัน
ตัวนั้นแหละ
เสียขี้เพืองครับผม มันเสียขี้เพืองกัน
หน้าตาที่ตายแล้ว
เบิ่งได้กองทำนี้ก็เวลาเอาใส่กระสอบจักสิได้จักกระสอบครับ ในเรา 10
เอามาห้ากระสอบมะ ห้ากระสอบมะ
ครับหลังจากที่กินข้าวกินน้ำก็จะมาให้ใส่กระสอบคือเก้า
ประมาณ30
ตั้งคนตั้งเดาเอา
โอ้ประมาณ30ครับ
เจ้าของเข้า ว่าจะเลยเดี๋ยวจะกระสอบ
ประมาณ7-8สอบอะไรเรา
7-8 สอบอันนี้เด้อันคุณหมอ
โอ้เจ้าของนั้นประเมินราคาต่ำไป
โอ้
ปกติต้อง30ครับ
โอ้โอเคโอเค
ข้าวนานี้30กระสอบขึ้นครับ
ได้สิย้ายบ่นี่
บอกเพิ่นสิเก็บขี้ที่เนี่ย
โอ้
เจ้าของเพิ่งมาอยู่บ้านไม่รู้ เจ้าของมาอยู่บ้านใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่า ปกติต้อง30ขึ้นครับ
โอเคโอเคครับ
ข้าวนานี้นะ
ผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนเอาเองครับนี่
ผมอยู่บ้านนี้ประจำ
การันตี คุณหมอครับคุณหมอ ตอนนี้ครับ
เอาก็ค่อยอยู่นี่ประจำ
บัดกินข้าวแล้วกินข้าวอิ่มผมแล้วจังสิมาให้เบิ่งว่าจะได้จักกระสอบ
ค่อยอยู่นี่ประจำ
ตอนนี้ เก็บขี้เพืองไปครับ โอ้ยังเหลืออยู่นี่ก็ได้ตั้งหลายนี่เป็นได้เครื่องสอบเลยนี่
เข้าอันนี้นี่มันนั่นเข้าไปตรงบนชั้นท้อนนี่ครับ อ๋ออันนี้คือยังไงเนี่ยดิ
ตัวนี้ครับขึ้นมาเถียงนะครับ มาเถียงนาของเราอีกแล้ว ตัวนี้จะมากินข้าวกินน้ำครับ วันนี้คือสกินข้าวแซ่บๆครับมันเมื่อยครับ นี่แหละ อย่าเจริญอาหารครับ ออกกำลังกายเยอะๆเหงื่อออกเยอะ ก็อยากกินข้าวครับผม อาหารของเรา เนื้อย่าง กับน้ำจิ้มขมๆครับ ครับตอนนี้ครับ
บนทันทีอยู่แล้ว
ได้เวลากินข้าวแล้วครับกินข้าวเที่ยงครับผม
มือนึงหุ่นไหน
จะทำงานเมื่อย
ของเพื่อนนะมัน
เหงื่อออกหลายๆกินข้าวแซ่บๆครับถ้าเบิ่งเอาพี่น้องครับ อาหารของเรา เพียบเลยครับผม
ทำงานหมอยลาย
เดี๋ยวนี่
ทอดปลาซิว
มีหดพัดอย่างนี้พัดเส้น
ทอด ฮะ
เหมาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ผัด
สิ
เส้น
เส้นอะไรกินหมดเลย
บ่แม่น
นี่ก็ปลา
ย่างหมูโหมึงเนี่ย
กรอบปลากรอบ
หมูสามชั้นเหรอ
อันนี้ยังเนื้อครับผมยังเนื้อ
ว่าบ้านเฮาเลยบ่
เนื้อ
หมูสามชั้นนี่
เนื้อ
เนื้อก็ยากหมูสามชั้นอันนี้ เว่าได้แบบนี้
ตำมะฮุ่งโอ้สมัครเสี้ยนเจ้าผม
ก็ว่าหมูสามชั้นนี่ก็เบิ้งจุบเจือแน่
โอเคครับ
มักเจ้าคมเลยนี่
เจ้าผมโอเคครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเจ้าภาพฮะ
กินให้เบิ้งว่า
แม่ครัวบอกกินเนาะแม่ครัวเนี่ย
เป็นอย่างว่าหมูสามชั้น
อันนั้นก็ขอบายเพราะเพิ่น
ไปแล้ว
เฮ็ดงานนักเหมือนคนบ่
ไปแล้ว
สงสัยเฮ็ดงานนัก
คนนึง ไปแล้วคนนึง
ประวัติ
เอา
คนสองคนนั้นมาเถอะน้องคนนั้นไปเถอะน้อง
อืม
กิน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 อันนี้
บ่
พริกน้ำ
เจ้า
โอ้แก้ว
เอ้ย
เจ้าบักนั้น
กิน
ว้าว
ส้มด้วยแก้วกินสิ
กินกับส้ม
แก้วกินส้มด้วยนี่
หลังอาหารน่ะ
กินเกลือกินส้มโอ้อาหาร
มักเกี้ยง
มาแก้วส้มโอแหละ
ไอ้เกียรติไอ้เกียรติไอ้เกียรติ
ไอ้ต่อย
ยัง
เขาซื้อมาเกี่ยวบอก
ไอ้เกียรติไอ้เกียรติ
โอเคครับ
เอ้ยผู้ยิงไปแล้วเนี่ยโอ้
มันจะคนสมุน
บอกมาบอก
บ่มันโน่นนั้นสบู่นี่ฮะ
เอา เดี๋ยว
มาหา
ตามเดิม
ไม่มีตกหล่น
คือน้ำตาลน้ำตาลคนพื้นจัก
แก้วของฝีมือพลัง
มือค่อย
บอก โอ้ยมียังสีอีกแล้ว
บอกให้แกงจีนคนใจเอาเฮ็ด
บอกโอ้ย
สุดท้ายเป็นของผมเพราะว่าผมเวลาใส่บีใส่น้ำตาลผมต้องปรุงเอง
บ่
คำรู้จากรสชาติมันอร่อย
ไม่หยัง ของเจ้า ของเจ้าบ่เห็นของอ้าย
ตีเข้าก็เมื่อยก็เมื่อย อาหารก็บ่แซ่บก็ดอ เจ้าพามันเจ้าทับร้านจะขี้ที่อยู่
บ่
กูเป็นตาแม่นี่ว่าไม่เป็นตา
งัว
ไปซื้อหมูมาเป็นโตหนึ่งมาเอง
เดี๋ยว ที่ว่าในเดือนสวัสดิ์ บ่ไอ้ที่ว่าในเดือนสวัสดิ์ไป
มีแมคโครอยู่
ตอนกองท้ายนี่ไปขุดให้เบิ้งนี่ไป เอ้ยมัน
มันแข็งจริง
บ่เอ้ยมัน ไอ้ช่วงนี้มันลงเลิกแล้วยามหนาวเลย มันบ่แม่น ยามพ้นเนาะลงเลิกเลย
เกี่ยวมันเช้าเขาได้สองมัดมั้ง มันเข้าลมเกี่ยวบ่เป็น
ไอ้แล้ว มันเกี้ยวมันคาดเกี้ยวมันมา โทรส่งโทรมาพอดีว่าตีเข้ากันแล้วมาตีเข้าแล้ว
โอ้ยอัน
บ่ ดีกว่าคนอยู่เด้
ตี
ยัง
สำหรับ
แล้วแต่หกค่อยให้น้อยๆอย่างสามมือพุทธค่อยเกี้ยวค่ะ
ล้มนะบ่ล้มเราไหวอยู่
เอ้ย ก็จะว่าสำหรับค่อยบ่มีปัญหาก็จะว่า
อืม
นี่
เพราะว่าคุณหมอมาท่านลงเกี่ยวข้าวซ้ำ
เจ้าของมาท่านนี่ก้อนนี่ที่เว้าเลย
ให้น้อยๆห้องอย่างสามมือ
บ่
ขอโทษขอโทษคนมีหลายเล้าคนมีหลายเมียพวกบ้านหลายบ้าน
เพิ่นมีหลายเราก็เลยถามว่าเสี่ยวขึ้นเราเด้อมื้อนี้
หนูจอได้หันดูหันหันลูก
นั่น ก็นั่นแหละบาทนี่
เนาะ
จอหลาย
ตอนมีแมวบ่มีหนูเลย
แมวหนีมันละบ่
เออมันหนีละ
เขาเอาขึ้นเราเด้อมื้อนี้บาท
ถ้ามีแมวหนูบ่ไกลเลย
นั่น
ของเราได้กระสอบนึงมันเจาะ
อู้
เดี๋ยวป้าเฮือนเฮือนวงเด่นก็คืนก็คืนมัน
บ่แมวมาเร็วนะหมา
เล่นสีกัน ตุ้ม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 อยู่เนาะ
ตะกี้เอาไว้หน้าบ้านโอ้ยบักมันแล่นเนาะ
ตื่นเนาะคืนนะ
อยู่ท้องข่าว
บ่
พอน้องผู้สาวลงมาหาได้โอ้ตกใจวาบเลย
อืม
แล้ว เราอยู่ท้องเต็มหรือยัง
ฮะ
เราอยู่ท้องเต็มหรือยังครับ
ครับตอนนี้ครับ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับโอ้ยเดี๋ยวเวลางีบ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 ก่อนทำงานต้องงีบก่อน เหลือเจ้าภาพยังบ่อิ่ม
นั่นแหละขอตัว
เจ้าภาพยังบ่อิ่มครับตัวนี้ ผมอิ่มแล้ว
มาทีหลัง
มาทีหลังบ่เป็นหยังครับเจ้าภาพเพิ่นเคลียร์ให้เก็บข้าวเก็บของมูล
ขอบคุณมากมาย
กระสอบข้าวมันเอง
เดี๋ยวของเข้าบ่
จังว่ากัน ตี ยัดใส่กระสอบบ่สิได้จะกระสอบมันนี่โอ้ย
เจ้าของ ของปลอมที่เขาอยู่บ่ยอมเบิ่งกล้อง
นี่ขอเรางีบก่อนครับ งีบกับบรรยากาศ คักกัน
ไอ้เกียรติเจ้าของที่เขาอยู่บ่ยอมเบิ่งกล้องก็ยังว่าอยู่
แต่เจ้าคนหลอก
เอาหมอนเฮ
เจ้ามาที่เข้าอยู่ลุ้น
ไป เอาหมอนเฮ
โบ้บอกไก่ ไก่
เพิ่นว่าไปเกี่ยวข้าวลุงลุ้นเพิ่นว่า ลุงลุ้นก็ชื่อสิได้บัด
โอเค บรรยากาศ
ลุงลุ้นก็ชื่อสิได้
อยู่บนเทนา สรุปแล้วครับ ได้8 กระสอบครึ่งครับผม
แม่นบ่
งานไม่ผ่านครับ
นับก่อน นับก่อนนับก่อน
แปดซอบ ได้อยู่แปดซอบ
2 3 4 5 6
เจ็ดนี่
โอ้7 กระสอบเอา ใครสิเดาทึกใครจะซื้อเลขทึก
แปดซอบยังวะ
ใครจะซื้อ หวยถูก อ๋อมีความสุขครับวันนี้มีความสุขจังเลย คันคายไม่เกี่ยวครับ คันเคียวมาก่อน
ถูกต้องนะครับ บรรยากาศดีขนาดเลยเหรอ
เว้าพื้นเราเว้าจังใดกะม่วน
ไปไหวอยู่บนรถนี่ นักเลย
โอ้
เอาไปก่อนออกก่อน
ตอนนี้ครับจะเอาขึ้นเล้าครับพี่น้องครับขึ้นเล้าบ่ โอ้วางกับพื้นครับไม่ต้อง ไม่ได้มีเล้าครับวันนี้ วันเหมาะแต่การเอาไปขายครับว่าการเอาไปสี <laughs> ร้อนเงินก็เอาไปขายครับ คลัง คลังเข้าคลังน้ำ
นี่เราอายค่อยนี่เพิ่นบ่ให้ใช้น้ำ ก็เลยมาทางล่าง อายค่อยบ่ให้ใช้น้ำขนมที่ลงกันเพิ่นว่า
เขามักจ้ามันรอยง
อันนี้ ง่ายอันนี้ง่ายเลย หมอสำหรับเอาไปขายเอาไปสีง่ายไม่ต้องเอาขึ้นแล้ว
เด็กน้อยกับผู้เฒ่าบ่คือกันได้เฮงเจ้าเรียกว่างกากเลยว่างสนุกคนนี้นี่เขาเรียกว่างสนุกนะ วู้กินแล้วหรอก
เอาสารลานข้าวเจ้าครับวันนี้ครับ ปิดจ็อบครับวันนี้ปิดจ็อบข้าวเจ้าแล้วเรือแต่ข้าวเหนียวเกี่ยวเพิ่งแล้ว
ตากข้าวเหนียวก็ตากกันดิ
อื่น ข้าวเหนียวว่ากันไหมครับตอนนี้ข้าวเจ้าของเรา
นักเลยเจ
ปิดจ็อบเรียบร้อยครับผม